สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของ ชลบุรีนะครับ จะอยู่เส้นสามสามหนึ่งนะครับที่ไป ที่มาจาก ชลบุรีไปสัตหีบได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะครับเป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบินลำจริงๆนะครับที่แบบปลดเกษียณแล้วนะครับ เขาเอามาตั้งไว้ที่นี่นะครับ มาตั้งโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ไป นะครับก็ ค่าขึ้นเครื่องบินโบอิ้งนะครับคนละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะได้น้ำเครื่องดื่มฟรีหนึ่งอย่างนะครับก็แลกได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน คือนะครับตอนที่เข้าไปข้างในคือเป็นของจริงทุกอย่างนะครับทุกคน ครับ เป็นที่นั่งจริงครับ มีร้านอาหารเป็นของจริง ครับแล้วตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะครับคือ เป็นของจริงทุกอย่างนะครับผมแล้วมีแอร์ มีแอร์ให้ครับไม่ร้อนนะครับคือมาแล้ว เราสามารถสัมผัสสัมผัสกับ บรรยากาศบนเครื่องบินนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินแบบผมนะครับ ผมก็ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ขึ้นเครื่องบิน โบอิ้งครับลำใหญ่มากนะครับเป็นครั้งแรกเลย น่าจะเป็นบรรยากาศ ที่รู้สึก ดีครับดีใจที่ได้ขึ้นครับขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ เกือบห้านาทีแล้วมันก็รอเครื่องดื่มนะครับ รอเครื่องดื่มที่ทาง สถานีได้จัดให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดื่มของดื่มกันเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆไป อ่า น่าจะอีกสิบนาทีเครื่องจะออกนะครับ เราจะบินไปไต้หวันนะครับ
มานั่ง
ตอนนี้ก็ อยู่บน เครื่องครับกำลังจิบ น้ำชาไต้หวันนะครับ ที่เราสั่งได้สั่งมานะครับ ตอนนี้ก็ นี้จะเป็น กระจกนะครับ สามารถเปิดกระจกดูข้างนอกได้นะ แต่แดดแรงครับ มองไม่เห็น นะครับ โซนนี้จะเป็นเก้าอี้สีแดงจะเป็นห้องกัปตันนะครับผมโซนกัปตันนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินโบอิ้งนะครับผม และตอนนี้เราจะลองเข้าไปขับขับเครื่องบินดูนะครับ ข้างในข้างหน้าจะมี ห้องสำหรับกัปตันนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าเครื่องบินลำนี้จะขับยากไหมนะครับ
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือขับนะครับผมตอนนี้เพราะว่าคนขับ คนที่ขับอยู่ตอนนี้ได้ขับลงมาจอดที่ลานลานแห่งนี้นะครับ เฮ้ยแล้วหนูว่าเขา เอาเครื่องมายังไง เครื่องบินเอามายังไง
เอามายังไง
บินมาจอดหรือว่าใส่รถมา มันลำใหญ่มากนะมันจะเอารถเลย จะเอารถอะไรใส่มา
ก็มีล้อนะ
ขับมาเหรอ ขับมาถนนเนี่ย
อื
ฮะ
ม
ดูดิลำใหญ่ขนาดนี้เอามาไง
เรือ
เรือมายังไงอะไม่มีท่าเรือ
ไม่รู้อะ รอรอคนขับอยู่เดี๋ยวรอรอก่อนนะ
เดี๋ยวเราคนขับอ่ะ
ไป เสร็จยัง
ใครครับดู
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะกันนะคะ
กดดัน
น่า เราได้คิวแล้วค่ะ มาค่ะ
ตอนนี้มา
โว้ ดูนะคะ
นะครับเดี๋ยวผมจะหัดขับเครื่องบินครั้งแรกนะครับผม โอ้โห
โอ้โห
ที่นั่งจะมีสองที่นั่งนะครับ
ดูสิ แผงควบคุมเยอะมากเลยอ่ะ นี่คุณคุณรู้ใช่ไหมคะว่าควบคุมตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
รู้ครับแต่กระจกนะครับต้อง <laughs> ต้องขัดหน่อยนะครับเนี่ยตอนนี้กระจกนะครับผม ว่ากระจกตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับมองไม่เห็นทางแล้วทุกคนดู สิ่งควบคุมเวลาเราหันนะครับมันจะหันพร้อมกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
อื ม อ้าวอย่างนั้นแล้วจะมีอีกคนนึงไว้ทำไมอ่ะ
อีกคนนึงช่วยขับนะครับเผื่ออีกคนนึงหลับเงี้ย
อืม
อีกคนนึงช่วยขับนะครับเนี่ยมันหันพร้อมกันเลย ตรงนี้น่าจะเป็นเบรกนะ
โว้
ปุ่มเยอะเลยนะ
อันนี้คุณจะออกมาอะไรคะเนี่ยจะออกมาได้ไง
ออกไม่ได้ครับ
จะ
พังแล้วเครื่องบินพัง
แล้วเขาขับมายังไงอ่ะ
น่าจะใส่เครื่องบินอีกคันหนึ่งมาป่ะ
คนเมื่อกี้ที่เขาขับมา
เป็นการยกมาข้างบนอ๋อคนเมื่อกี้นะ ขับไม่เป็นหรอก ครับแล้วตอนนี้เราได้ขับรถไปขับเครื่องบินนะครับลงมาจอดที่ลานจอดเครื่องบินแล้ว
อ่า
นี่ผมจะพาไปดูบรรยากาศ ภายในลำเรือของเครื่องบินลำนี้ครับว่า มันจะกว้างขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปเรื่อยๆครับ
ลงมาได้
ตอนนี้เราได้สำรวจเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการไปชม รอบๆของ สนามบินแห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี้จะเป็นทางลงทางลงจะอยู่ หัวลำนะครับผมไป ไปสำรวจที่อื่นต่อ นะครับก็ ลงมาจากเครื่องบินก็จะเป็น พวกรถรถเกี่ยวกับรถสงครามนะครับรถเก่าๆนะครับ มีพวกทหาร มีเครื่องบินรบนะครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นเครื่องบินประจันบานนะครับผม
โอ้
ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับ
ทำไมถึงประจันบานล่ะ
แต่เนี้ยหมุนได้ครับเนี่ย
อันนี้ขึ้นได้กี่คนอ่ะ
ขึ้นน่าจะสองคนนะครับที่นั่งน่าจะประมาณสองคน น่าจะสองคนนะครับมีคนขับแล้วก็คนปาระเบิดอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้จะเป็นคนขับ
โอ้มันเป็นเครื่องบินรบเหรอต้องปาระเบิดอ่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องบินรบนะอาร์มี่นะครับ
อืม
เครื่องบินรบ แต่ก็ใหญ่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยครับยางแตก
<laughs>
ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่านะ
นู่น วันเด็กน่าจะสนุกเลยเนาะ
ใช่เด็กๆน่าจะชอบนะครับทุกคนครับ ผมก็ยังชอบนะครับขนาดผมโตนะครับ นี่ครับ ยู เอ นะครับ น่าจะเป็นเครื่องบินรบของจริงนะครับ แล้วแบบว่าเก่าแล้วเขาเอามาตั้ง โชว์นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่
อืม
นะครับ
นู่นลำนู้น
นี่ครับทุกคนมีมีเรือดำน้ำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ
<laughs> อันนี้ไง
นะครับเป็นเครื่องบินประจันบานของญี่ปุ่นนะ นี่ครับมี แดงๆนี่คือน่าจะเป็นลักษณะ
ใช่สัญลักษณ์ญี่ปุ่น
สัญลักษณ์ของญี่ปุ่นนะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นสหรัฐ ขึ้นไปนั่งได้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่ได้เขียนป้ายนะว่าห้ามขึ้น ขึ้นได้นะครับ
<laughs> เด็ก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 น้อยมันขึ้นดิ
ไม่ขึ้น อันนี้เป็นของญี่ปุ่นฮะเดี๋ยวไปดู เทคโนโลยีของญี่ปุ่นกันนะครับสมัยก่อนว่าเขาผลิตเครื่องบินรบเนี่ย ดุน่าดุหรือเปล่าดุดันหรือเปล่านะ
ดูนวัตกรรมของญี่ปุ่นกันนะคะอ๋อ
นี่ครับ
นอนเลย นอน
นั่งได้ประมาณสี่คนเลยครับทุกคน
อุ้ยกว้างเนาะ
นั่งได้สี่คนเลยนะคนนู้นถือระเบิด
เฮ้ยดูเหมือนไม่กว้างอ่ะ
เออดูเหมือนกว้างแต่ข้างในข้างในกว้างนะ โหนะครับ
เฮ้ยแล้ว ที่ขับไม่มีเนาะ
ที่ขับนะนี่ไงที่ขับ
ไหน
นี่ไงเท้าที่เท้าเหยียบอ่ะ ขับสองคนนะเนี่ย
ที่เท้าเหยียบ
ใช่นั่นไงเท้าเหยียบขับสองคนนะเนี่ย
ไม่แล้วว่านี่ล่ะ ที่บังคับล่ะ
นี่ไงที่มันครับเป็นคันโยกนี่ไงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยคือคันโยก
ไม่มันต้องมีอะไรตรงเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละอ่ะไป ไปครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ ไปดูเรือดำน้ำต่อนะครับ นี่ครับทุกคน เรือดำน้ำ
อันนี้รถอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
นี่มันเป็นของไทยนะ
ประดับไว้
สมัยก่อนอ่ะใครขับขับแล้วก็รับจ้างครับ
เนาะ
นี่ไปดูเรือดำน้ำครับทางเข้า
อันคันอันไหนอันนี้เหรอ
ใช่นี่เรือดำน้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ย เรือดำน้ำเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เปิดได้ไหม
เปิดเปิดไม่ได้เขาล็อกอยู่ข้างในครับ
อุ้ยระวังนะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ผู้ชมดูรอบๆหน่อยนะ
นี่นะคะคือเรือดำน้ำ เรือดำน้ำ มีเรือไม่ดำน้ำด้วยนะคะ นี่อะไรนี่
ยิงปืนนะ
โหมีที่ยิงปืนด้วย
ทดสอบยิงไหมคะ
อะไรพี่
เอาทดสอบยิงไหมคะ เอาปืนยาวไหม
ห้าสิบบาท
ค่ะห้าสิบบาทได้สามสิบ
เดี๋ยวเรามาหัดลอง ทดสอบความแม่นกันนะครับผม
อันนี้ถ้าลูกไม่ออกนะให้รันไปข้างหน้านะคะ อันนี้ เอออะไรนะ semi ทีละลูก
ครับ
แล้วอันนี้ auto นะคะ ที่ออกทีห้าลูกนะ
อ๋อ อ๋อทีละห้าลูก
จ้ะเอา semi ก็ได้ทีละลูก
ถ้างั้นเอาทีละลูกดีกว่าครับ
นี่ค่ะแบบนี้
ก็กดยิงได้เลยใช่ไหมครับ
กดยิงได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกไม่ออกนะคะ ลูกค้า run ตรงนี้ไปด้านหน้า
รันอ๋อ
รันลูกเอา
เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่า
มาค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ หมดแล้วมั้ง <laughs> อ๋อหมด โห นี่ผมลองใส่ได้เลยใช่ไหม อ๋อ
ขอดูหน่อย
นี่ครับ ปั๊บ อันนี้ไม่ต้องรันใช่ไหม ยิงได้เลยนะ นี่ครับเป้าแรก
โอ
ทะลุตรง้กลางหัวใจนะครับ
อื้อหือ
อืมเป้าแรกครับวันนี้เดี๋ยวดูเป้านี้กัน
ห้าสิบบาท
แรงนะเนี่ย
อันนี้คือสั้นหรือยาว
อันนี้ปืนสั้น
ปืนสั้น
อันนี้ปืนยาวทะลุหมดเลย
โอ้ โอ้นี่รถนี่อะไรอ่ะ อันนี้คือชุดจริงๆที่เขาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม พี่รู้ป่าวว่ามันคืออะไรบ้างอ่ะ
ไหนก็นี่ไงคอมพิวเตอร์ไง นี่ก็ปืนนี่ไง
อันนี้ใส่ตอนไหนอ่ะ
ก็เนี่ยใส่ได้เลยตอนขึ้นเครื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเวลาขึ้นเครื่องใส่ชุดนี้
อืม
อันนี้ทหารผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่นายเทวินนี่ไง
ทำหน้าเหมือนผู้หญิงมาก
มานะยิงนายเทวินมานะยิง
ไม่แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันก็ไอ้นี่ไงร่ม
อ๋อดึงร่ม โอ้เขาจะจำได้เหรอเนี่ยเยอะขนาดนี้ว่าอะไรคืออะไรบ้าง
ก็ต้องเรียนรู้ครับ สิบปีก่อนจะได้บิน
อืม ขอดูข้างในหน่อย เยอะมากเลยนะคะ
ถ่ายรูปได้นะคะ ขายนะคะพวกนี้แล้วตอนนี้เป็นเป็นเอ่อปั๊มน้ำมันของจีโว ก็เอ่อเฮลิคอปเตอร์ตรงนู้น จะเป็นเอ่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้สงครามโลกครั้งที่สอง
เวียดนามเวียดนาม
นะครับและ เครื่องนี้จะเป็น เฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นสมัยสงครามเวียดนามนะครับเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม ตัวเครื่องก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ไม่น่าขับได้นะครับผม นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์ครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ อันนี้เป็นรถจิ๊ป นี่ก็สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกันครับ ก็นะครับทุกคนครับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับที่นี่นะครับที่นี่ก็คืออยู่เส้นสามสามหนึ่งนะครับ มุ่งหน้า สัตหีบนะครับผม มาจากชลบุรีมาจาก ฉะเชิงเทรานะครับวิ่งเส้นสามสามหนึ่งนะครับจะอยู่ขวามือนะครับก่อนถึงสัตหีบนะครับ ก็ใครอยากจะมาเที่ยวก็สามารถ search ใน Google แล้วก็มายัง สถานที่แห่งนี้ได้เลยครับเพราะว่า ดูแล้วเด็กๆน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามี อุปกรณ์ทางทหาร ยุทโธปกรณ์อย่างเงี้ยเยอะมากครับผมอืมอย่างเมื่อกี้ก็ไปดูมาเป็นรถ รถอะไรนะรถเข็นรถรถอะไร สมัยรัชกาลที่ห้าครับ
เออรถม้า
ราคารถม้าครับราคาสองแสนกว่าบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปดู อะไร ต่อไปก็เดี๋ยวตามไปดูอีกทีนึงนะครับก็สำหรับใครที่ชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ